พี่ทับทิมน้องเปเป้
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่วัดธาตุทอง มาเวียนเทียนวันนี้วันอาสาฬหบูชา วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย
นี่ก็ยังตกอยู่เป็นไป
ตกปอแปะอยู่ก็เลยพาเปเป้ กับพี่ทับทิมมาเวียนเทียนก่อนนะ
อ่า
แล้วก็มีงานวัดด้วยนะ
ที่นี่
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปดูงานไปเดินดูของในงานวัดกัน เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ
ไปเวียนเทียนกันก่อน
ไป
นั่นแหละค่ะถึงแล้วลูก หยอดเลยไปหยอดมาก ลูกอ่ะ สาธุ
หยิบดอกไม้มา
นี่ให้พ่อ
พ่อด้วย
นี่ของพ่อ
พ่อหนึ่ง พ่อดอกบัวแล้วกัน และตอนนี้นะครับพวกเราบูชาดอกไม้มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเวียนเทียนพร้อมๆกันนะครับ เวียนเทียน เวียนรอบโบสถ์ พี่เทียน วันนี้พาเปเป้มาเวียนเทียนนะครับ ถือเทียนถือธูปเองด้วย ครับ
รถไฟ
ครับ
รถไฟ
วันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะ
พี่ทีมเดินคู่กับแม่จูน พ่อกับเปเป้ เปเป้เดินไม่ไหว เปเป้เมื่อยแล้วให้พ่ออุ้ม และตอนนี้พวกเราเวียนเทียนกันเสร็จแล้วนะครับ
แม่หมี
โน่ขอพรอธิษฐานเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อไปก็จะพาเด็กๆไปเดินเล่นงานวัดว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า
ไปเดินงานวัด
พร้อมจะไปเดินงานวัดยังคะ
พร้อมแล้ว
อย่างนั้นไปกันเลย นี่มีรถไฟ แต่พิมพ์อย่าลูก <laughs> มีรถไฟด้วย วันนี้ฝนตก เลยไม่ค่อยมีอะไรตั้งเลยอะของขาย
ไฟ
ยังมีรถไฟ มีแต่รถไฟอย่างเดียวกลับบ้านบอล นี่มีรถไฟรถบัม แล้วก็แทมโบลีน
บ้านลม
บ้านลม
ม้าหมุน
อุ้ยชิงช้าสวรรค์ มีม้าหมุนด้วยเหรอพี่ทิมอยากเล่นเหรอลูก พี่ทิมอยากเล่นอะไรลูก ฮะบอกพ่อดิ บ้านลม แต่วันนี้ฝนมันตกนะ พี่ทับทิมขอเล่นบ้านลม เลยให้พี่ทับทิมเล่นก่อน เปเป้ก็อยากเล่น แต่ยังเล่นไม่ได้ยังเด็กอยู่มากมองหาพี่ทิมอยู่ไหนลูก ไหนพี่ทับทิมอยู่ไหนพี่ทิมอยู่นู่น เล่นบ้านลมใหญ่ ยืนรอสักพักหนึ่งแหละน่าจะประมาณ10 นาที15 นาทีเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกัน ชิงช้าสวรรค์ เปเป้ขึ้นแป๊บเดียวก็ร้องไห้แล้ว พ่อเลยยังไม่ให้ขึ้นนะ ชิงช้าสวรรค์ แพะลูกแพะแพะแพะ เห็นแพะป่ะ แพะ มีกระต่ายด้วยนะนู่นกระต่ายอยู่นู้น เมื่อกี้ไปเดินดูคร่าวๆกับเปเป้มาแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรขายเลยอ่ะ ของขายน้อยมากฝนตกด้วยจัดงานวันแรกด้วย แต่เปเป้อยากดูกระต่ายอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยไปลูกรอพี่ทิมก่อน นู่นพี่ทิมขึ้นไปข้างบนแล้วนู่น เห็นพี่ทิมเปล่า ตอนนี้เปเป้หิวน้ำแล้วครับ พาเปเป้มาหาซื้อน้ำกินก่อน ของขายไม่ค่อยเยอะนะ หิวน้ำแล้ว นี่กินโค้กวุ้นเหรอ เด็กๆชอบกินโค้กวุ้นนะโค้กวุ้นอีกแล้ว วันนี้ของไม่ค่อยมีอะไรขายอ่ะ เดี๋ยวหาซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆกลับไปกินที่บ้าน เดี๋ยวรอน้ำของเด็กๆก่อน ตอนนี้รอแม่จูนซื้อข้าวหมูทอดนะครับ มีแต่ของเผ็ดๆเด็กๆกินไม่ค่อยได้ เรียบร้อยข้าวหมูทอด
ข้าวหมูทอด25 บาท
25 บาท คนเยอะด้วย
คนเยอะคนต่อคิวเยอะมาก
ใช่เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นอีกไหมลองไปเดินดูก่อนก็ได้ตรงนู้นป่ะ เฮ้ยปลาหมึกร้านซาซิมิปลาหมึก
เอาหัวลูกเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นปลาหมึกเปล่า
อันนี้เป็นหมึกซาซิมิ
กินน้ำอยู่ตอนนี้เรามาดูขนมโบราณขนมสมัยเราเด็กๆ พี่ทีมอยากลองดู ดูแล้วคิดถึงสมัยเด็กๆนะ เลือกได้ยังคะค่อยๆเลือกค่ะ ตอนนี้รอแม่จูนหาของกินก่อนนะครับ เด็กๆได้ขนมได้ข้าวเหลือของแม่จูน อีก ตอนนี้แม่จูนได้ของกินแล้ว เนื้อย่าง แม่จูนอยากกินเนื้อวันนี้
เห็นเนื้อน่ากินดี
น่ากิน เดี๋ยวรอย่างเนื้อเสร็จแล้วคงจะกลับบ้านแล้วแหละตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จหมดแล้วได้ของกันไปคนละนิดคนละหน่อยไหนทับทิมโชว์ขนมหน่อยลูกเด ก็เวียนเทียนเสร็จแล้วเดินงานวัดเสร็จแล้วงานวัดที่อยู่ที่วัดธาตุทองนะครับใครอยู่ใกล้ๆวัดธาตุทองก็ลองมา
จะมีถึงวันที่ 21ค่ะ
เดินเล่นก็ได้ ใช่แต่ว่าวันนี้เปิดงานวันแรก
ใช่
ของยังไม่ค่อยเยอะ
แล้วฝนก็จะตกอีกแล้วด้วย
ใช่ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายหน่อยเปเป้บ๊ายบายเยี่ยมนะสวัสดีครับ